โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจ JoExsalader นะครับโอเคครับผมก็จะมาแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับผมจะแลกเปลี่ยนนักเตะแค่ตัวละพัน เอ็ม เท่านั้นนะครับหรืออ่าประมาณถึง พันเก้า แค่นั้นนะครับแค่นั้นเลยนะครับตัวที่ผมจะแลกก็มีแค่เจ็ดตัวนะครับรวมที่ตัวที่ผมจะแลกด้วยนะครับงงไหม คงไม่งงหรอกมั้ง โอเคเรามาดูกันว่าผมจะแลกอยู่ประมาณสี่เซตหรือห้าเซตพอแล้วผมพอแค่นี้นะครับเพราะว่าเงินผมไม่ค่อยมี ตัวแรกเป็นลามอสครับ อ่า มาดู เอ็ม ซี ชไมเคิล ปารีส อยากได้แม็กซี่ ดารุมา อ่า ผมเอาเป็น ดารุมาไหม แล้วก็ไปตีบวกอีกรอบหนึ่ง เอามาแลกต่อ ถ้าเป็นลามอสก็ ก็เอาไปขายได้นะครับ ขายได้อยู่ประมาณ สี่ร้อย เอ็ม เอาดารุมามาแลกต่อครับ เพื่อความบันเทิงนะครับผม เดี๋ยวผมตีบวกก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ผมต้องตีบวกดารุมาก่อนนะครับ เพื่อที่มันต้องมีราคาก่อนเว้ย ผมเชื่อว่าดารุมาเนี่ยบวกหนึ่งอ่ะมันห้าร้อยเว้ย ผมเชื่อว่ามันต้องพันพันกว่า ประมาณพันห้าพันหกอ่ะ บวกสองหกร้อยเฮ้ย บวกสองหกร้อยใช่เหรอ บวกสาม บวกสามราคาพันพันหนึ่งพันกว่า ไม่งั้นถ้าเกิดราคาไม่ถึงเนี่ยผมบวกสี่นะ เดี๋ยวผมขอดูราคาก่อน ถ้าบวกสี่ อยู่ประมาณ พันเก้าผมเอา นี่ไง ผมเอาเลยผมจัดเลย ในสูตรผมทุกคนเอาไปใช้ได้นะครับ ตอนมันเข้ามาตอนแรกอ่ะ ตอนที่มันบีบเข้ามาตอนแรกอ่ะ เราเรากดเลย กดค้างไว้ครับ เนี่ย กดค้างไว้ให้เมาส์มันหาย พอเมาส์หายเสร็จปุ๊บ มันบีบครั้งที่สอง กดเลยครับ นี่คือปล่อยเมาส์ครับ ติดแน่นอน ติดทุกดอกครับผม ผมบอกเลย นี่อ่ะ เป็นไง สูตรนี้เอาไปใช้กันได้นะครับ สูตรนี้เลย โอเค ไปที่แลกเปลี่ยนนักเตะครับ ไปที่แลกเปลี่ยนนักเตะ ดารุมา มันต้องไม่เกิน สองพัน ใช่ไหม สองพัน เนาะ ตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ พัน พันสิบหกล้าน เอ้ย สองพันสิบหกล้าน เอาออกครับ เหลือประมาณ พันเก้า พันเก้า พันเก้าร้อยล้านครับ ผมเชื่อว่าต้องได้ของดี ได้เงิน ได้เงินก็ประมาณ แปดร้อย แปดร้อย เอ็ม นะครับ แต่ถ้าเกิดได้ตัว ผมขอเป็นบวกแปดนะครับ บวกแปด เอเซียน โรนโดบวกหก โรนโดบวกหกเหรอ เอเซียน โอ้ บวกแปดก็ได้นะ บวกแปดผมเอานะ ตัวเนี้ย ผมเอาเอเซียน ผมเอาเอเซียน ผมไม่คิดอะไรมากเลย ผมเอาเอเซียน เอาไว้เล่นนะครับ เพราะว่าผม full มาดริด ผมคิดว่าเอเซียนน่าจะมีประโยชน์กับผมนะ ดีกว่าไปซื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับผม โอเคครับ ก็อันนี้นะครับ เป็นวันที่สองนะครับ วันที่สองที่ผมได้อัดคลิปอันนี้ขึ้นมาครับ อ่ะ มาดูกัน วันหนึ่งเนี่ย ผมแลกเปลี่ยนแค่สองครั้งนะครับ ผมแลกเปลี่ยนแค่สองครั้งเท่านั้นเอง โอเค อิซากิ เอ้ย เงิน ห้าร้อย เอ็ม อุ้ย ห้าร้อย เอ็ม เอาเว้ย เอาเงิน เอาเงินคุ้มสุดนะครับ ต่อไปครับ ต้องอ่า ผมมีตัวอยู่ไหมวะ ผมมี โอเค มีตัวอยู่ครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดได้นะครับผม เพิ่งเปิดได้การ์ดเจ็ดสิบนะครับ ของฟรีเนาะ เราก็ตีบวกไปเลยครับ อย่าไปคิดอะไรมาก เอาแค่พันเดียวพอ ผมจะเอาแค่พันเดียวพอนะครับ แล้วก็ไปตีต่อ อะไรก็ไปแลกต่อนะครับ เอาพันเดียวไปแลกต่อ เพื่อที่จะเอาตัวมา มาแลกเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับผม เข้าใจไหม งงไหม คงไม่งงหรอกมั้ง หลายคนก็ทำแบบนี้เนี่ย มันเป็นสูตรครับ สูตรการแลกเปลี่ยนนะครับ มันจะทำให้เราได้คุ้มที่สุดนะครับผม แปดร้อย ไม่คุ้มว่ะ บวกสี่เท่าไหร่ บวกสี่พันสาม ผมคิดว่าบวกสี่ดีกว่า เนี่ย สูตรเดิมครับ รอให้มันชิดเข้ามาครับ และกดนะครับ กดเมาส์ กดทีนึงเลย กดตรงไหนก็ได้ครับ เนี่ย ชิดเข้ามากดแล้ว ผมกดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอให้เมาส์หาย พอเมาส์หายเสร็จปุ๊บ พอมันบีบเข้ามา แล้วปล่อยเมาส์ครับ เป็นไง สูตรนี้ติดทุกดอก ผมบอกเลย <laughs> เอาใหม่ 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 ขอแก้ตัวครับ ขอแก้ตัว ตีบวกสาม ขอแก้ตัวครับ ขอแก้ตัวเด้อ กดไปเลยครับ บวกสามไม่ต้องคิดอะไรมากครับ กดไปเลยนะครับ ส่วนบวกสี่เราจะใช้สูตรเหมือนเดิม โอเค บวกสี่ครับ บวกสี่ บวกสี่ ติดแน่นอน บอกเชื่อผมดิ ติดแน่นอน เนี่ย บวกกับเซียดอฟอะยังไงก็ติด โอเค กดครับผม เนี่ย เนี่ยมันบีบเข้ามาปุ๊บกดเลย กดครับ แล้วรอให้เมาส์หาย สูตรนี้ สูตรเดิม เมาส์หายปุ๊บ กดเข้ามา กดปล่อยครับ กดไปครับ เมื่อกี้ผมหลอก กดปล่อยครับ <laughs> สูตรนี้ต้องติดนะ ต้องติดอยู่แล้ว ผมบอกแล้ว สุดเลย โอเค พันสามร้อย เอ็ม พันสามร้อย เอ็ม ผมคิดว่าต้อง ต้อง ต้องมีของดีอ่ะ พันสามร้อย เอ็ม อ่ะ เอาแค่เจ็ดตัวครับ เพราะว่ามันถ้าเกิดเอาสิบตัวมันจะเปลืองเว้ย สำหรับผมอ่ะ ผมคิดอย่างนี้นะ เฮ้ย มี มีมัดลิดว่ะ ผมอยากได้เป็น อ่า กูตัวบวก บวกหกก็ได้ เฮ้ย ตัวนี้เอามาตีบวกต่อได้นะ มัดลิดผมจะทิ้งไว้ก่อน ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ผมเอาตัวนี้ครับ เอาประตูตัวนี้ เอามาตีบวกต่อนะครับ เพื่อที่เอาไปเป็น อ่า อะไร อะไรต่อนะครับ อะไรรอบสองอ่ะ ไว้ง่าย โอเคครับ อันนี้ก็วันที่สามนะครับ ผมบอกเลยว่าผมทำคลิปเนี้ย ใช้เวลาสามวันเลยเว้ย ถ้าผมจะไปแลกแบบ อ่า แมวมองพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มใช่ไหมล่ะ ผมว่า วี ไอ พี คุ้มสุดนะ สำหรับผมอะ วี ไอ พี คุ้มสุดเว้ย ถ้าแบบพรีเมียมผมคิดว่าไม่คุ้มเว้ย มา มาดูกันว่าเราได้อะไรปีฮอตเปิดก่อนเลย วันเลตลอยบวกหกไม่เอาครับซื้อได้ตัวนี้ บวกเจ็ดน่าไปตีต่อนะ ฮาซา ผมเอาตัวนี้ก็แล้วกัน ฮาซาก็น่าจะไม่ไหวเพราะมันบวกสามมันแค่ ห้าร้อยเอ็ม เองใช่ปะล่ะเอาตัวนี้ก็ได้บวกสอง เจ็ดร้อย เอ็ม น่าจะได้อยู่ นะครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันไม่ได้แล้วไง มันจะลอยบวกหกก็เดี๋ยวไปซื้อเอาเองก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อปีอื่นก็อาจจะเก่งกว่านะครับผม ตีบวกไปเลย เนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวเดียวเลย นะครับผม เอาเป็นอ่าบวกสามเท่าไหร่บวกสามพันหนึ่งเดี๋ยวผมจะดูบวกสี่ต่อนะครับ ติดว่ะบวกสามติดไม่แตกบวกสามหนึ่งพัน เอ็ม หนึ่งพัน เอ็ม บวกสี่ พันแปดร้อยเอาครับตียังไงก็ต้องตีสูตรเดิมครับสูตรเดิมเลย ไม่ว่าจะวันไหนผมใช้สูตรเดิมครับกดค้างนะครับผม พอมันติดปุ๊บ พอมันเมาส์หายปุ๊บกดปล่อยครับเชื่อผมสูตรนี้ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไงโถ โอเคต่อไปก็ไปแลกเปลี่ยนครับ ผมอยากได้เป็นบวกแปดสักหนึ่งตัวผมยังไม่เคยแลกได้บวกแปดเลยนะถ้าเกิดใครแลกได้บวกแปดเนี่ยคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยนะครับผมผมยังไม่เคยได้บวกแปดเลยเว้ยตั้งแต่แลกเปลี่ยนมาเนี่ยสองปีแล้วไม่เคยได้เลยนะครับผม มา ขอหน่อยเถอะวะ บี แอล เอช โอ้โหบวกเจ็ด นะตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปตีต่อนะครับแต่ถ้าเกิดไม่อ่า อุ้ยอูรุกันบวกเจ็ด เบเซม่าบวกเจ็ด ขอดูอีกอันหนึ่งถ้าไม่ใช่ตังผมเอาเบเซม่า โอ้โห โมบายวะ ถ้าโมบายไปบวกตีต่อก็จะได้ครับแต่ผมเลือกเป็นเบเซม่าเดี๋ยวผมจะเอาเบเซม่าไปตีบวกแปดถ้ามันแตกก็ช่างมันครับแต่ถ้าเกิดมันติดจะเอามาใช้เป็นกองหน้านะครับ แทนโรนัลโด อาร์ ไนน์ อาร์ ไนน์ ผมใช้ พี เอ็ม ซี ครับมันมันผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเก่งบวกห้านะผมใช้แค่บวกห้าเอง ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเก่งเพราะว่าผมชอบเล่นเปิดมง เอามายืนคู่กับโรนัลโดผมไม่รู้ว่าเบเซม่าปีนี้มันจะมงเก่งหรือเปล่าไง แต่ที่เคยใช้ B อ่าปี บี ที บี มันมันมงได้มันพอมงได้นะครับ ก็บวกแปดอ่าดู stat คร่าวๆก่อน ผมไม่รู้อ่ะผมดูแค่กระโดดกระมงนะครับและก็ยืนตำแหน่งแค่นั้นเอง กองหน้าที่ผมใช้นะครับเป็นแผนปัจจุบันเปิดมงผมใช้แค่ยืนตำแหน่งเปิดมงถ้ามันดี ผมใช้แต่ถ้าเกิดมัน มันไม่ดีอ่ะมันก็มันก็เอาเป็นอะไรก็ได้นะใช่ปะล่ะ ไป นี่ครับ ดิดดิด สาเก็บมาตั้งนาน โอเค บวกแปด บวกแปดของพี่นะครับผม บวกแปดของพี่เป็นตัวที่สองที่ที่ที่ตีเองนะครับ ตัวแรกแตกครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สอง เพราะเพราะว่าผมไม่กล้าตี ส่วนใหญ่จะซื้อเอานะครับ กดให้เมาส์มันหาย สูตรเดิมครับ สูตรเหมือนตีบวกสี่เลย กดให้เมาส์มันหาย พอมันปุ๊บ ปล่อยครับผม เฮ้ยเหี้ย เชี่ย ไอสัตว์ติดเฉยเชี่ยบวกแปด บวกแปดตัวแรกร้อยสิบหกนะครับ stat ร้อยสิบหก เอ้ยร้อยหกนะครับ stat ร้อยหก บวกแปดตัวแรกเป็นเบนเซม่าด้วยนะครับผม เชี่ย เชี่ย แต่มันราคามันถูกไง สี่พัน เอ็ม แต่มันไม่มีขายไงประเด็นอะ สี่พัน เอ็ม มันไม่มีขายเว้ย ไม่งั้นผมใช้ไปแล้ว มันเป็นกองหน้าที่แบบหาช่องดีอะ ไม่แค่หาช่องดีนะครับ ดูขอดู stat คร่าวๆได้ไหม เดี๋ยวผมจะย้ายเข้าไป อยู่ในทีมแล้วก็ดู stat คร่าวๆ อาจจะเก่งกว่านี้นะครับ เนี่ยผมจะย้ายไปอยู่ในนี้นะครับผม นี่ยืนคู่กับโรนัลโดครับ ก็อ่า speed อ่าความเร็วร้อยสิบครับผม speed ต้นร้อยเก้านะครับ จบสกอร์ร้อยสิบสี่นี่ประมาณนี้เลย ยืนตำแหน่งร้อยสิบ ก็เลี้ยงบอลร้อยยี่สิบสามนะครับโหถือว่าเยอะควบคุมบอลควบคุมบอลร้อยสิบห้านะครับ คล่องตัวร้อยสิบสามนะครับ สมดุลร้อยสิบห้า ปฏิกิริยาร้อยสิบสี่ถือว่าโอเคนะครับ เอาไว้หาช่องนะครับหม่งก็หม่งหม่งไม่ได้ หม่งไม่ได้ เอาไว้หาช่องดีกว่า โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปก็แล้วกันนะครับผม มาละ